ไปประกาศหา
ถ้าอยากให้มันสุดทำไง
ยังไงครับครู
หาน่ะถ้าอยากให้มันสุดทำไง ทิมป้ายประกาศหา ให้ถ้าอยากให้สุดทำไง
อ่าถ้าอยากให้สุดมันก็ต้อง
ไม่ไม่ไม่ต้องอธิบายไม่ต้องอธิบายร้องเลย ไม่ไม่เอาแค่ประโยคเดียวทิมปัก
ไปประกาศหา
ให้สุดอีกสิ สุดอีกในในในความรู้สึกว่ามันต้องสุดอีก
ติดป้ายประกาศหา ประกาศให้นางหัว
ทิมป้ายประกาศหา
อ๋อ
เดี๋ยวนะครูครูครูอธิบายให้ฟังทิมป้ายประกาศหา
ครับ
ทิมป้ายประกาศหา อันไหนเราฟังอันไหนเราฟังแล้วมันได้ feel ได้รู้สึกได้ feel ได้ความรู้สึกได้รู้เล่นมากกว่ากันทิมป้ายประครูเดี๋ยวนะครูไม่รู้นะว่าต้นฉบับเขาร้องไง แต่ตอนนี้ครูกำลังอธิบายเรื่องนี้ว่า
ครับ
เมื่อเมื่อเราร้องคำคำหนึ่งเมื่อเราร้องคำคำหนึ่งแล้วอยากให้คำคำนั้น
ครับ ครับ ครับ
มันมีอารมณ์ที่สุดอะอารมณ์ที่สุดเข้าใจคำว่าที่สุดนะ คือมันสุดๆของที่สุดอะเข้าใจนะครับเพราะเราจะทำยังไง
ครับ
วิธีการมันก็คือมันก็คือใช้ทักษะการสร้างลูกเล่นก็คืออะไร
ครับ
เอื้อน เอื้อนให้มันสุด การเอื้อนคือการทำคำร้องให้มันเกิดอารมณ์และความรู้สึก
ครับ
มากยิ่งขึ้นอันนี้หลักการและทฤษฎีนะเราเอื้อนเพราะอะไรเอื้อนเพราะอยากให้คำคำนั้นมันมีอารมณ์และความรู้สึก
ครับ
ที่มากขึ้น กับให้มันมีความไพเราะมากขึ้นเพราะฉะนั้น ทิมป้ายประกาศหาเออ อะไรก็ไม่ใช่ประกาศหา ประกาศหา ประกาศหา
ประกาศหา
กับประกาศหา
ประกาศหา
ประกาศหา อะไรไม่รู้เข้าใจนะครับคือการเอื้อนเขาเรียกว่าการเอื้อนให้มันสุดเพื่อให้คำร้อง
ครับ
มันมี feel มากยิ่งขึ้น นะครับ
ครับ
ลองทำดู ครูยกตัวอย่างคำนี้เฉยๆส่วน
ครับ
เราสามารถที่จะเอาเทคนิคตัวนี้ไปใช้ในทุกคำทุกเพลงที่เราต้องการอยากจะเล่นสังเกตไหมศิลปินบางคนหรือว่านักร้องบางคนเวลาที่ร้องเขาร้องเขาจะมีเล่นตัวนี้มันเลยกลายเป็นลูกเล่นเข้าใจนะครับ
ครับ
เกิดจากการเรียนรู้เกิดจากการฝึกฝนแล้วมันก็จะกลายเป็นทักษะ
ครับ
เอาใหม่สิ
และมา เป่าและมา กินไปประกาศหา